มีดอกนะคะ สวยเลย
ที่เป็นย่ามใจคือนี่บ้านนี้เขาไม่อยู่กันไง คนที่เป็นหูเป็นตาตอนกลางคืนอยู่เที่ยงคืน
สวยเลยกำลังบานเลยโอ้โหนะคะมีดอกด้วยใบชูช่อเลย
ไม่อยู่
อย่างงามเลย เทวดาคุ้มครอง นี่นะคะแล้วก็ มาดูมุมนี้ มุมนี้ยังสวยเลยกลางวันไม่ได้ถ่ายนะมุมนอนหลับ นี่นะคะดอก กลางวัน นะกุหลาบเราก็ นะก้านยาว ก้านยาวเลย กุหลาบเรา นี่นะคะ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้สวยจริงช่วย เนี่ยดอกยางงามนะคะตอนค่ำนี่ นะบรรยากาศตอนค่ำนะคะของบ้านนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุร้ายไปแล้วนะคะเราก็ นะนี่นะคะแม่นางกวักของเรานะคะปกป้องรักษาบ้าน นะมุมนี้ก็จะเป็นสวนนะคะสวนหย่อมเล็กๆที่จัดไว้นะคะก็จะมีต้นชวนชมดอกสวยๆ กระบองเพชรกับกุหลาบเปียงพิง ดอกนี้สวยจริงนะอันนี้ยามค่ำคืนนะคะ มาดูบัวเรา บัวเรา อลังการเลย นะ บัว นะคะ นี่บรรยากาศของ บ้านนะคะเย็นๆนะคะก็จะมีสนาม เดินเล่น นะ เดินมาเดินเล่นนะคะนี่ ไอ้สีขา ดอกก็อย่างงาม ดอกชวนชมงามมาก นะ ดอกชวนชมยังงามเลยนี่นะขึ้นโคน ขึ้นโคนอย่างงามเลยนะคะ ขึ้นโคนอย่างงามเลย โคนชวนชมอันนู้นกระบองเพชร อันนี้กระบองเพชรนะคะเลี้ยงเป็นกระบองเพชรกินนะ นะคะ กระบองเพชรกิน นะอันนี้ต้น ว่า บรรยากาศอันนี้ทางนี้เราจะจัดเป็นสวน ครัวสวน นะคะสวน ต้นไม้ แปลงเล็กๆนะคะสวนหย่อมเล็กๆของบ้าน ก็ตอนนี้มีต้นไม้หลายต้นละ ดอกไม้หลายต้นละนะคะที่ตั้งไว้นะคะที่ขาดไม่ได้คือมุม ต้นบัวของเรา นะมุมบัวของเรานะคะนี่ งามเลยกำลังชูช่อดอกสวย ออกดอกโอ้ใบตั้งชันเลย นะใบตั้งชันเลยวิวว้าววิวว้าวนะคะอยู่หน้าบ้าน นี่นะคะวันนี้ก็บรรยากาศหน้าบ้านเนาะหญ้าก็ เริ่มจะเฉียวเฉา ล้างหลายวันหญ้าก็เริ่มเหี่ยวเฉาละ อันนี้ก็จอดรถไว้ ในตัวบ้านคันหนึ่งนะคะ มุมบ้านนะหน้าบ้านพี่หนึ่งก็จะปล่อยไว้เป็นเงี้ยให้มีหญ้า นะคะมีหญ้าแล้วจะทำ นี่นะคะบรรยากาศ ในบ้าน นะคะนี่นะคะเมื่อคืนพี่หนึ่งก็ ตื่นเต้นเนาะนะคะตรงข้างล่างนี้เราจะ แรกๆว่าจะทำกระจกนะคะแล้วก็ทำที่เลี้ยงแมวข้างๆมุมนั้นก็จะทำบ้านแมวไว้ ใจตั้งไว้นะคะ นี่บรรยากาศของที่นี่นะคะ นะวันนี้ก็ บรรยากาศสดชื่นนะคะวันนี้ไม่ร้อน